ในยุคสมัยหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเจ้าเมืองรูปงามอยู่พระองค์หนึ่ง ทรงมีพระทัยฝักใฝ่อยู่แต่ในอิสตรีเพศ และทรงใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับนางสนมกำนัลในพระราชวัง ไม่ใช่แต่ว่าพระองค์จะทรงนิยมชมชื่นในความงามของสตรีแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น พระองค์ยังทรงยกย่องนับถือสตรีทั้งหลาย เช่นเดียวกับสุภาพบุรุษดีๆทั้งหลายอีกด้วย ทรงวางพระทัยในสตรียิ่งนัก จนห้ามแม้แต่คำเอ่ยกระซิบกล่าวร้ายหญิงสาวใดๆ ให้พระองค์ได้ยินเป็นอันขาด วันหนึ่งทรงขี่ม้าท่องเที่ยวไปในป่า ท่ามกลางนางสนมเป็นจำนวนมาก ในขณะที่กำลังทรงขี่ม้าเพลิดเพลินอยู่ไม่ไกลพระนครนั่นเอง ก็บังเอิญได้พบกับชายหนุ่มภรรยางามคู่หนึ่งกำลังตัดฟืนอยู่ในป่า พระองค์ทรงเกิดนึกสนุกขึ้นมาที่จะได้ถามทุกสุขของสามีภรรยาคู่นี้ จึงทรงสั่งหยุดขบวน ทรงลงจากม้ามาพักอยู่ในร่มไม้ ตรัสสั่งให้ทหารไปนำสามีภรรยาคู่นี้มาพบ เมื่อทั้งสองมาถึงพระองค์จึงทรงถามตัวสามีว่าทำอะไรเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ ชายตัดฟืนจึงทูลตอบว่า ก็ตามที่พระองค์เห็น คือทั้งภรรยาและตัวเขามีชีวิตธรรมดาธรรมดาอยู่ได้โดยการตัดฟืนและขายฟืน แล้วเจ้าหาเงินได้พอเลี้ยงชีพหรือ พระองค์ทรงถาม พระพุทธเจ้าข้า ตัวสามีตอบ เจ้าสามารถเก็บเงินได้บ้างหรือ ก็พอสมควรพระพุทธเจ้าข้า แล้วเจ้าเอาเงินที่เก็บได้ไปทำอะไรเล่า สำหรับคำถามนี้ชายชาวบ้านหยุดคิดสักครู่ แล้วก็ให้คำตอบดังต่อไปนี้ อาญาไม่พ้นเกล้า เงินทั้งหมดที่ข้าพระพุทธเจ้าพอเก็บไว้ได้ หลังจากจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายอย่างประหยัดของครอบครัวแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนหนึ่งฝังดินไว้ ส่วนที่2ไว้ใช้หนี้ ส่วนที่3โยนทิ้งแม่น้ำ และส่วนที่4ส่วนสุดท้าย ข้าพระพุทธเจ้าให้ศัตรู พอได้รับคำตอบที่คาดไม่ถึงเช่นนี้ จึงทรงมองชายตัดฟืนด้วยความสนพระทัย ทรงเดาในพระทัยทันทีว่าชายผู้นี้กำลังพูดเป็นปริศนา เป็นปริศนาชั้นยอดเสียด้วย จึงทรงสั่งให้ชายตัดฟืนชี้แจงคำพูดปริศนาเหล่านี้ให้แจ่มแจ้ง เพื่อว่าพระองค์อาจจะยึดเป็นคติได้บ้าง ชายตัดฟืนจึงตอบว่าจะยอมถวายคำตอบ ถ้าจะทรงสั่งให้ผู้ติดตามทั้งหมดและภรรยาของตนถอยห่างออกไป เมื่อทั้งหมดถอยไปไกลแล้ว ชายตัดฟืนจึงชี้แจงดังต่อไปนี้ เงินที่ฝังดินคือส่วนที่ข้าพระพุทธเจ้าใช้จ่ายในการกุศลทำบุญต่างๆ เงินส่วนที่แบ่งให้เจ้าหนี้คือค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบิดามารดาผู้ซึ่งข้าพระพุทธเจ้าเป็นหนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ส่วนเงินที่ข้าพระพุทธเจ้าโยนทิ้งแม่น้ำคือเงินที่ใช้จ่ายไปในการเล่นการพนัน ดื่มเหล้า สำหรับเงินส่วนที่ให้ศัตรูก็คือเงินส่วนที่ข้าพระพุทธเจ้าให้ภรรยา พระองค์ทรงบันทึกคำตอบเหล่านี้ลงบนกระดาษและทรงอ่านทบทวนอีกครั้งพร้อมกับตรัสถามชายตัดฟืนว่า คำตอบ3ข้อแรกถูกใจฉันมาก และเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง แต่คำตอบสุดท้ายฉันอยากจะตำหนิเจ้า เนื่องจากฉันไม่ประสงค์จะได้ยินคำกล่าวว่าหญิงใดแม้สักคำเป็นอันขาด ฉันว่าเจ้าผิดที่ว่าเช่นนั้น หรือแม้แต่จะคิด เพราะมันเป็นความคิดที่เลวทรามอย่างยิ่ง แล้วพระองค์ก็รับสั่งเรียกภรรยาชายตัดฟืนให้เข้ามาใกล้ ต่อหน้าเธอพระองค์ตรัสกับชายตัดฟืนอีกว่า ปริศนา4ข้อนี้เจ้าจะต้องเก็บไว้เป็นความลับอย่างยิ่งยวด ห้ามบอกคำตอบแก่ใครเป็นอันขาด ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ถ้าฉันรู้ว่าเจ้าบอกใครแม้แต่คนเดียว ฉันจะขังไว้ในคุกตลอดชีวิต หลังจากตรัสจบพระองค์ก็ทรงยืนขึ้นและสั่งให้รวบรวมผู้ติดตามออกเดินทางกลับพระนคร ในระหว่างทางพระองค์ก็ทรงใคร่ครวญอยู่ตลอดเวลาถึงคำตอบประหลาดที่ได้มาจากชายตัดฟืน ทันทีที่ทรงถึงพระราชวังก็สั่งให้อำมาตย์เอาพระบรมราชโองการไปประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ใครก็ตามที่สามารถให้คำตอบที่ถูกต้องของปริศนาสี่ข้อนี้ได้หมด จะได้รับพระราชทานรางวัลเป็นทองคำแท้มีขนาดใหญ่เท่าผลแตง เหตุผลที่พระองค์ทรงทำเช่นนี้ก็เพื่อจะลองทดสอบความฉลาดและจิตใจของพลเมืองของพระองค์ หลายเดือนผ่านไปโดยที่ยังไม่มีใครสักคนสามารถตอบปริศนาสี่ข้อนี้ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งพนักงานเดินศาลหลวงได้บังเอิญเดินผ่านบ้านของชายตัดฟืนผู้นั้นพร้อมกับอ่านประกาศพระบรมราชโองการ ทันทีที่ภรรยาชายตัดฟืนได้ยินเธอก็นึกได้ทันทีว่าปริศนาสี่ข้อนี้ก็คือปริศนาที่สามีเธอเป็นคนตั้งขึ้น และเธอยังรู้อีกว่า สามีเธอได้ให้คำตอบเหล่านี้แก่พระเจ้าแผ่นดินไปแล้ว เธอจึงคิดในใจว่า คืนนี้เราจะลองถามคำตอบจากพี่เขาดู ถ้าเขายอมบอกพรุ่งนี้เราก็จะตรงไปเฝ้าพระองค์เอารางวัลมาเสีย แหม ถ้าเราได้ทองคำขนาดลูกแตงมาแล้วก็ เราก็ไม่ต้องมาทนลำบากตัดฟืนร่วมชีวิตกับไอ้สามีสตึสตึของเราอีกต่อไปแล้วล่ะ พอได้ทองมา เราก็จะแอบเอาไปฝังดินไว้ แล้วไม่บอกพี่เขาหรอก ถ้าพระองค์ทรงสงสัยถามเราภายหลังว่าเรารู้คำตอบมาได้อย่างไร เราก็จะบอกความจริงว่าพี่เขาบอกให้ พระองค์ก็จะสั่งให้จับพี่เขาอย่างแน่นอน และขังคุกไว้ตลอดชีวิต เราก็จะร่ำรวยหาผัวใหม่ดีๆกว่าไอ้ผัวคนตัดฟืนพันนี้อีกกี่คนก็ได้ ความคิดเหล่านี้อยู่ในใจของเธอ เมื่อสามีกลับมาบ้านจากทำงานในตอนเย็น วันนั้นเธอก็เล่าถึงเรื่องพระบรมราชโองการให้ฟัง อ้อนวอนขอร้องสามีให้บอกคำตอบของปริศนา4ข้อนั้น เพื่อที่เธอจะไปเอารางวัลได้ แต่สามีผู้ซึ่งหวาดกลัวคำกำชับห้ามก็ไม่ยอมปริปากบอกเธอ และเตือนให้เธอนึกถึงข้อห้ามอันนั้น เธอจึงเงียบเอาไว้ แต่ทันทีทันใดที่เข้านอน เธอก็แกล้งทำเป็นร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างขมขื่นเต็มประดา เมื่อสามีถามถึงสาเหตุ เธอก็ไม่ยอมตอบ พอสามีเธอเริ่มใจอ่อนลงเพราะเสียงร้องไห้ของภรรยาผู้ซึ่งยังสาวยังสวย เพิ่งจะแต่งงานด้วยกันได้ไม่นานนัก เธอจึงโอนอ่อนลง สามีเธอจึงเอาแขนโอบดึงเธอเข้ามากอดพร้อมกับพูดว่า เป็นอะไรไปหรือน้อง โกรธพี่หรือ น้องจะให้พี่ทำอะไรในโลกนี้พี่ก็พยายามที่จะทำให้ได้ทั้งนั้น แม้ว่ามันจะยากเย็นอย่างไรก็ตาม ขอแต่ให้บอกพี่หน่อยเถอะว่า มีอะไรมากวนใจน้องหรือ โอกาสทองของเธอก็มาถึง เธอมองสามีอย่างรักใคร่ พูดอย่างสะอื้นสะอื้นว่า ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือความซื่อสัตย์ น้องก็มอบให้พี่หมดแล้ว ตั้งแต่เราแต่งงานกันมา น้องก็ทำงานปรนนิบัติพี่ทุกอย่าง ร่วมชีวิตทั้งทุกข์และสุข ยอมทนทุกข์ลำบากร่วมกับพี่เรื่อยมา พี่ก็รู้ว่าน้องถือตนเองเสมือนเป็นลูกของพี่ ปรารถนาแต่จะร่วมชีวิตกับพี่จนกว่าเราจะตายจากกัน สิ่งเดียวที่ทำให้น้องเจ็บปวดก็คือการที่พี่ไม่ไว้ใจน้อง พี่ไม่ยอมบอกแม้แต่คำตอบของไอ้ปริศนางั่งๆของพี่ เกี่ยวกับว่าเราไม่ใช่ผัวเมียที่รักกันจริงอย่างนั้นแหละ มีผู้ชายที่ไหนกันบ้างในโลกที่เขาไม่ไว้ใจเมีย พอได้ยินคำตัดพ้อน้อยอกน้อยใจของภรรยา ชายตัดฟืนก็เริ่มใจอ่อน ชักจะไว้ใจภรรยาของตนขึ้นมา ประกอบกับการปรนนิบัติของเธอที่มีต่อเขาตลอดมา และด้วยความรักที่เขามีต่อเธอ เขาจึงบอกคำตอบปริศนาทั้ง4ข้อแก่ภรรยาในคืนนั้น แล้วทั้งสองก็กอดกันหลับไป พอรุ่งเช้าทันทีที่ชายตัดฟืนออกไปทำงาน ภรรยาก็รีบตรงดิ่งเข้าเมืองทันที ถึงประตูวังบอกเจ้าพนักงานว่าจะมาสมัครตอบปริศนาของพระเจ้าแผ่นดิน เธอจึงถูกนำมาเฝ้าพระองค์ ทุกๆปริศนาที่ถามเธอก็สามารถตอบได้ถูกทั้งหมด พระองค์จึงทรงประกาศให้เธอเป็นผู้ชนะ ทรงสั่งให้เจ้าพนักงานนำทองเท่าผลแตงมาให้เธอ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะจากไปนั่นเอง พระองค์ก็เริ่มจะสงสัย จึงสั่งให้นำเธอมาใกล้ๆอีกครั้ง เธอเป็นใคร เอ๊ะ ฉันเคยพบเธอที่ไหนมาก่อนไหม พระองค์ทรงถาม พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นภรรยาของชายตัดฟืนคนนั้น นางตอบ แล้วเธอได้คำตอบมาได้อย่างไร สามีของข้าพระพุทธเจ้าบอกพระเจ้าข้า เธอตอบ พอได้ยินดังนั้นพระองค์จึงทรงโกรธเป็นอย่างยิ่ง แต่เนื่องจากพระองค์ได้ทรงประกาศว่าจะให้รางวัลไปแล้ว พระองค์จึงทรงจำต้องให้รางวัลแล้วปล่อยเธอไป ทรงสั่งให้ทหารไปจับชายตัดฟืนมาให้พระองค์ที่วังทันที เมื่อชายตัดฟืนถูกคุมตัวมาหมอบอยู่แทบพระบาท จึงทรงถามว่า ฉันได้เตือนเจ้าแล้วถึงโทษที่เจ้าจะต้องได้รับ ถ้าเจ้าบอกคำตอบขอปริศนาเหล่านี้แก่ใครก็ตาม เจ้าก็รู้ว่าเจ้าจะต้องถูกขังตลอดชีวิต แต่ทำไมเจ้าถึงบอกเมียเจ้าโดยกล้าขัดคำสั่งฉัน ชายตัดฟืนนึกรู้ถึงข้อผิดพลาดของตนเองทันที ชี้แจงว่าที่เขาทำพลาดไปก็เพราะรักภรรยา เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่เจ้าพนักงานนำพระบรมราชโองการไปประกาศที่หน้าบ้าน จนภรรยาได้ยิน แต่ถึงอย่างไรพระองค์ก็ยังไม่พอพระทัย ไม่ทรงยอมฟังคำอธิบายของเขา ทรงสั่งให้ทหารนำชายตัดฟืนไปขังไว้ เนื่องจากขัดพระบรมราชโองการ เมื่อทหารก้าวเข้ามาจะคุมตัวเข้าไป ชายตัดฟืนก็เงยหน้าขึ้นจ้องพระพักตร์และกล่าวว่า พระอาญาไม่พ้นเกล้า ตามที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ถวายคำอธิบาย ข้าพระพุทธเจ้ากล้าบอกคำตอบแก่นาง ก็เพราะข้าพระพุทธเจ้ารัก เชื่อใจนาง เชื่อว่านางจะรักษาความลับไว้ได้เหมือนข้าพระพุทธเจ้า แต่นางก็ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อข้าพระพุทธเจ้า นางทรยศ ตรงกับคำตอบปริศนาข้อที่4ที่ไม่ทรงเห็นด้วย คงจะทรงจำได้ว่า เงินส่วนที่ข้าพระพุทธเจ้าให้ศัตรู คือเงินส่วนที่ข้าพระพุทธเจ้าให้ภรรยา พระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบว่า เดี๋ยวนี้จะยังทรงมีพระดำริเป็นฉันใดพระเจ้าข้า ทันทีที่ได้ยินคำพูดของชายตัดฟืน พระทัยหวนกลับไปนึกถึงปริศนาสี่ข้อนั้น พระองค์ก็ทรงได้คิดทันทีว่าคำตอบทั้งหมดนั้นเป็นจริง ดังนั้นพระองค์จึงทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระราชทานอภัยโทษให้แก่ชายตัดฟืน พร้อมกับพระราชทานแก้วแหวนเงินทอง ยศศักดิ์ให้มากมาย ให้สมกับความคิดอันเฉียบแหลมของเขา